สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมก็อยู่กับรายการโป๊ดโซ
เปิดซะ ที
ทีวีนะฮะนี่ก็เป็นเทปแรกของเรานั่นเองนะครับฮะสำหรับจุดประสงค์ของรายการของเรานี่ก็คืออะไรฮะ
มุ่งเน้นความสนุกสนานเท่านั้นค่ะเท่านั้นนะ
อ่าให้ชาวเท่านั้นใช่ไหมเพื่อให้ความชาวเชียงรายนี่ได้สนุกสนานกันทั่วทั่วนะฮะแล้วก็ชาวต่างจังหวัดด้วยแล้วก็สาระในรายการมีไหม
เท่านั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มี
อ๋อไม่มีเลยนะครับฮาฮาอย่างเดียวใช่ไหมแบบว่าไม่มีไร้สาระไม่มีอะไรสักอย่างเลย
คือมันเป็นสไตล์อะสไตล์
เป็นสไตล์เป็นสไตล์ของเรานะครับผม
ค่ะ
นะฮะมุ่งเน้นไปในเรื่องของคำอุทานนั่นเองซึ่งคนเรานี่อุทานไม่เหมือนกันถูกปะก็อย่างน้องโบเนี่ยอุทานชอบอุทานคำว่าอะไร
อึ๊บ
อืมอุทานน่ารักเลยนะครับสำหรับผมนี่ก็ชอบอุทานคำว่า อุ้ย นะฮะ นะฮะเทปแรกของเราวันนี้นะฮะมีชื่อตอนว่า
พญาปลวก
โอ้โหแค่ฟังชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าต้องหน้าตาสะสวยนะครับผมนะฮะเป็นคนที่ได้ถูกยกย่องว่ามึงสวยที่สุดเลยนะครับผมเออใช่ไหมนะฮะก็ก็เทปนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์นะฮะถามถามคำถามนี้แหละ ให้กับสาวๆของของเชียงรายของเรานะฮะที่หน้าตาดีๆที่สุดสวยที่สุดแบบคัดมาเลยนะครับผมถ้าเป็นปลานี่ก็จากร้อยตัวคัดให้เหลือตัวเดียวเลยนะครับผมนะฮะเราก็จะถามคำถามว่า
ทักมาเลย ถ้าตอนเช้านะคะคุณตื่นขึ้นมา
นะฮะ ครับผม
แล้วพบว่าตัวเองอ่ะ
หน้าปลวกหน้าทุเรศนะครับผมหน้าตานี่พังยับเยินนะครับขนาดโดนน้ำกรดสาดมาคุณยังหน้าตาแย่กว่านั้นอีกนะครับผมถ้าเกิดว่าโลกใบนี้มีอยู่สามใบนะครับผมคุณก็เป็นคนที่หน้าตาทุเรศที่สุดในสามใบนี้นะครับผม
<laughs> หันมาสิคะ
เออ <laughs> ถ้าจักรวาลนี้เขามีการแข่งขันประกวดหน้าตาทุเรศคุณที่หนึ่งแน่นอนนะครับผมนะฮะเออคุณจะอุทานมาว่ายังไงแบบว่าพออยู่ดีๆตื่นขึ้นมาปุ๊บเจอหน้ากระจกปุ๊บเฮ้ยอีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอุทานอะไรก็ได้นะครับให้คุณตอบมาใช่ไหม
ค่ะ คุณจะทำยังไงจะพูดคำว่าอะไรให้ผู้ชายเข้ามาจีบเรา
อ่า ทั้งๆที่เราหน้าเป็นปลวกอยู่อย่างนี้นะครับผม <laughs> นะฮะถ้าตาซ้ายของเรานี่อยู่ที่ติ่งหูได้ก็ก็ก็จะดีนะครับผมเพราะว่าผู้ชายจะจะจีบเราไหมนะฮะเพราะว่าปกติเราสวยถูกป่ะไปไหนใครก็มองนะครับผมนะฮะตอนนี้เราหน้าตาปลวกไปไหนใครก็มองเหมือนกันนะครับแต่คนละ feel นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสาวๆชาวเชียงรายนั่นเองเขาจะพูดว่ายังไงครับผม
ถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองหน้าปลวก คุณจะอุทานว่าอะไร แล้วคุณจะทำยังไง ให้ผู้ชายมาจีบคุณทั้งๆที่คุณหน้าปลวก
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนุค่ะ
ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยเราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยปลวกได้อะไรอย่างนี้หนูจะอุทานคำว่าอะไรครับ
บรรพชนปวกตายใครวะเนี่ย
แล้วเราจะมีวิธีไหนที่ทำให้ผู้ชายมาจีบเราทั้งๆที่เราหน้าปลวกแบบนี้
ค่ะก็คงจะเดินเข้าไปบอกว่าหน้าตาไม่ดีแต่มีเวลาให้นะคะ
นะฮะหน้าปลวก <laughs> เขาเรียกว่าหน้าปลวก <laughs> ก็มีเวลาให้นะฮะ
ไออิงค่ะ
ถ้าวันหนึ่งอ้อยอิงตื่นมา แล้วคิดแล้วส่องกระจกแล้วมองตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ทำไม หน้ากูขี้เหร่ได้ขนาดนี้หน้ากูปลวกได้ขนาดนี้อ้อยอิงจะอุทานคำแรกขึ้นมาเลยว่าคำว่าอะไรครับ
โค
เค แล้วทีเนี้ยเราจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ผู้ชายมาจีบเราครับ
ใส่หน้ากากอุลตร้าแมนไปเลยค่ะ
ใส่หน้ากากมาเลยใช่ไหม
ปอค่ะ
ปอจะอุทานคำว่าอะไร
อีปวกอีปวก
มีวิธีไหนที่ทำให้ผู้ชายมาจีบเราครับ
ต้องแต่งตัวแซบๆค่ะเราเราต้องล้ำนำเทรนไงในเมื่อหน้าตาเราไม่สวยแล้วเราต้องเจิดวันนั้นเราต้องแบบสีส้มสีลุ้งเป็นเลดี้กาก้าใส่วิกเอาเต็มที่
แคทค่ะ
เคค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรครับ
อุ๊บ นรกมากค่ะ
จะทำมีวิธีไหนให้ผู้ชายมาจีบเราครับ
คืนนี้ไหมพี่
แต่งหน้ามันจัดๆเลยค่ะหนาๆแน่นๆค่ะ
ชื่อติ๋วค่ะ
คำอุทานแล้วเราอุทานมาเลย
โอ้ my god
ให้ผู้ชายมาจีบเรา
มาจีบกูหน่อยกูอ่อยไม่เป็น
พอใจค่ะ
มีคำอุทานอะไรที่แบบว่าพอเห็นปุ๊บอุทานเลย
ข้อ
โคนะฮะจะทำให้ผู้ชายมาจีบเรา
ใช้ความดีเขาแหละค่ะ
โอ้โหนี่เลยใช่ไหม
ปัดค่ะ
ปัดจะอุทานคำว่าอะไร
เด็ดโด
จะทำให้ผู้ชายมาจีบเรา
พี่คะถึงหน้าหนูจะปวกแต่ข้างในหนูโอเคเลยนะคะ กระแตยังอาย
โอ้ย
มีนค่ะ
เราจะมีคำอุทานคำว่าอะไร
เฮียมากทำไมหน้ากูเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้งงตกใจ
มีวิธีไหนที่ให้ผู้ชายเข้ามาจีบเราอะ
คงต้องแบบยั่วสุดฤทธิ์อะ
ยั่วสุดฤทธิ์เลยใช่ไหม
เออเขาแบบเอาอะไรปิดหน้าไว้ก่อนให้เขาเห็นรูปร่างเราไว้ก่อน
รูปร่าง
โบวี่ค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไร
ข้อตายฮาละ
ให้ผู้ชายมาจีบเราทางที่เราแม่งหน้าโคตรปวกอะ
โหพี่ก็ณจุดนั้นนะคะก็คงจะแบบเอาไม้ตีหัวลากเขาทำเลย
โอ้
ประมาณนั้นแหละ
มินเจ้า
จะอุทานคำว่าอะไร
อย่ามาหน้าปวกจะอีนี่
ให้ผู้ชายเนี่ยมาจีบเรา
ถึงหน้าน้องจะปวกแต่ใจน้องแบบปวกนะเจ้า
แก้มยุ้ยค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไร
กรี๊ดค่ะ
กรี๊ดเลยใช่ไหมเออให้ผู้ชายมาจีบเรา
พี่คะหนูไม่สวยแต่รวยมาก
อุ้ยค่ะ
จะอุทานคำว่าอะไร
อุ้ยเละอ่ะ
ครับว่าให้ผู้ชายมาจีบเราทั้งที่เราแม่งหน้าเละอ่ะ
ถึงฉันจะอย่างเงี้ยฉันก็เลิศนะแบบยังดูดีอะไรอย่างเงี้ย
ออยค่ะ
จะอุทานคำว่าอะไร
แม่ง
แม่งนึงให้ผู้ชายเนี่ยมามาจีบเรา
ชาตินี้ไม่ต้องมีใครมารักอ่ะพอสงสารผู้ชายค่ะ
อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวดีกว่า
ก็ยาค่ะ
อุทานคำแรกว่าอะไร
โค
ให้ผู้ชายมาจีบเราทั้งๆที่เราหน้าปลวกไปแล้ว
ใจหนูสวยค่ะ
เออ
น้ำหวานค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรครับ
เชี่ยแล้วไง
ว่าให้ผู้ชายมาจีบเรา
ก็ต้องมาลองรู้จักกันดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
ชื่อนัทค่ะ
เราจะอุทานว่าอะไรครับ
ทุเรศจัง
ให้ผู้ชายมาจีบเราอะ
ปวกชอบไหม
เอออ่าอุทานว่าอะไร
ร้องไห้
ร้องไห้เลยใช่ไหมโอ้เสียดายเลยให้ผู้ชายมาจีบเราเนี่ยทั้งๆที่หน้าเราพังอย่างนั้นนะ
ก็ไม่สวยแต่แต่รักจริงนี่
แพนค่ะ
จะอุทานคำว่า
ต้องรีบถ่ายรูปแล้วก็อัพเฟซเพื่อนจะได้แบบกดไลค์ให้อะไรประมาณนี้
กดไลค์เพราะความทุเรศเนี่ยนะ
ถูก
พูดอะไรให้ผู้ชายมาจีบเราบ้าง
ถึงหนูจะไม่สวยที่สุดแต่ก็สะดุดทุกสายตานะคะ
นะฮะ
ชื่อเหมียวค่ะ
ชื่ออุทานว่าอะไรอ่ะ
อุ้ยความสวยฉันหายไปไหนเนี่ย
นะฮะพูดอะไรให้ผู้ชายมาจีบเราในวันนั้นนะ
ถึงหนูจะไม่สวยนะคะแต่หนูก็ไม่เคยเจ้าชู้ค่ะ อุ้ยค่ะ
จะอุทานคำว่าอะไร
ก็บอกว่าชิปวกอย่างเงี้ย
ว่าคำพูดอะไรให้ผู้ชายมาจีบเราปะ
หนูไม่สวยแต่อร่อยนะคะ
พักค่ะ
อุทานว่าอะไร
เฮียเฮีย
อยากให้ผู้ชายมาจีบจะพูดคำว่าอะไร
เคยสวยค่ะ ชื่อบิ๋มค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรพอเห็นปุ๊บอุทานเลยคำว่า
พ่อมึงตาย
เออนะด่าตัวเองสะท้อนกับฉกปิ้งปิ้งเลยเอออ่าเราจะมีวิธีไหนที่ให้เขามาจีบเราเปล่า
ปวกแต่อร่อยค่ะ
เอ๊ปวกทอดเนี่ยอร่อยฮะเหมือนแมลงทอด
แตงโมค่ะ
ออมค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรอ่ะ
ปะโทเว้ย
เออ
ปัดซะ
เออพูดอะไรให้คนมาจีบเราป่ะ
เชิญชิมปวก
เออ
ปวกปวกปวก
เออ
แนทค่ะ
จะอุทานคำว่าอะไร
มันเชี่ยมากค่ะ
พูดอะไรป่ะให้แบบว่ามีคนมาจีบเราอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหนูไม่อยากต้องการให้คนอื่นมาจีบเราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรักที่เป็นตัวของเราเอง
กว้างค่ะ พีทค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรครับ
อุ้ยตายละ
<laughs>
อุ้ยเฮีย
เราจะมีวิธีไหนที่ที่แบบว่าให้มีคนมาจีบเราครับ
ศัลยกรรมค่ะ
ศัลยกรรมอย่างเดียวเลยใช่ไหมยังไงก็ต้องสวยใช่ไหม
สวยค่ะต้องสวยไว้ก่อน
เออหาไม่ได้เนาะไม่สวยก็ยากอะเนาะ
โบ๊ะหน้าเอาค่ะ
โบ๊ะหน้าเลยครับ
ใส่วิกอายติดขนตาเยอะแยะหนู
เป็นค่ะ
จะอุทานคำว่าอะไร
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
เพลงเพลง
เป็นวิธีไหนให้เขามาจีบเราอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ไม่พาหนูไปศัลยกรรมเนี่ย
ครับผม
พี่จะไม่รู้ว่าหน้าอันสวยๆแบบเนี้ย
ครับผม
มันจะเป็นยังไง
เออ
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าหน้าอยู่ดีก็เป็นเหรอคะหรือว่าเป็นตั้งแต่เกิด
อยู่ดีๆก็เป็น
สาค่ะแบดค่ะ
พอเห็นหน้าตัวเองกลายเป็นอีหน้าปวก
ทุกวันนี้ก็เห็นอยู่หรือเปล่า
เราจะอุทานคำว่าอะไร
เชี่ยนี่ใครวะ
เออพี่มันไม่ชินอ่ะมันไม่ใช่อ่ะก็เหี้ยคำเดียวเลยแบบตกใจ
ใจแบบเหี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีวิธีไหนหรือว่าคำพูดอะไรเงี้ยให้คนมาชอบเราหรือมาจีบเรา
ทำใจอ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ สนใจของแปลกไหมอะไรอย่างงี้อ่ะหัวกัดไม่เจ็บหรอก
เออ
ชื่ออโปค่ะ
โอ้ชื่ออโปนะฮะตอนนี้เราหน้าตาสวยสดงดงามมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ปะ
สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
ภูมิใจ
ภูมิใจกับสิ่งนี้
ถูกต้อง
ไม่เคยที่จะเถียงใครเลยว่า
ไม่เคย ต้องยอมรับสิ
ส่องกระจกปุ๊บกลายเป็นอีหน้าปวกอยู่คนหนึ่งเลยเราจะอุทานคำว่าอะไรฮะ
โอ้แม่เจ้าเรานะปวก
เออ
จะทำยังไงหรือว่าพูดยังไงให้เขามาจีบเราคะ
หนูง่ายอ่ะ
คำเดียวเลยจะจะหน้าตาขี้เหร่ขนาดไหน
ไม่ต้องมองหน้าหนูก็ได้มองส่วนล่างก็พอโอเค
หนูง่ายแค่นั้นเออ
มองส่วนล่างนะคะมองส่วนล่าง
หลินค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรฮะ
โอ้ my god
โอ้ my god นะครับ
จะพูดอะไรให้ผู้ชายหล่อๆเนี่ยมาจีบเรา
ถึงหน้าหนูไม่สวยแต่ใจหนูสวยมาก
ใจหนูสวย
ชื่อวาค่ะ
สวยแต่เกิดเปล่า
แต่เกิดค่ะสวยจริงไม่อินศัลยกรรมค่ะ
กลายเป็นอีหน้าปวกเราจะอุทานคำว่าอะไรครับ
โอ้ my god ขนาดเป็นปวกยังสวย
เรียกผู้ชายเราก็ไม่ต้องไปหาคนสวยแล้วฮะ
ใช่ใช่
หน้าปวกได้
ใช่แล้ว
ปวกก็สวย
อินเทนเราจะทำวิธีไหนจะพูดอะไรให้เขามาจีบเรา
มากับเจ๊เดี๋ยวเจ๊พาไป
ขึ้นสวรรค์ลงนรกก็
ก็แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาค่ะ
ปูค่ะปวกเลยอย่างเงี้ยหรอ
อุทานคำว่า
โอ๊กไออย่างนี้
โอ้ยอย่างนี้นะครับผมมันจะมีคำพูดอะไรเด็ดๆเลยนะให้ผู้ชายมาจีบ
ถึงปูหน้าปวกแต่แบบต้องดูข้างในนะคะ
นะฮะดู
แหวกอีกแล้วค่ะแหวก
ดูตับไตไส้พุงม้ามเส้นกี้อะไรดูเลยนะครับ
จอยค่ะ
ปังค่ะ
เราจะอุทานคำว่าอะไรครับ
อุ้ยตาย
ตายทำไมหน้ากูเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
หรือจะพูดยังไงให้ผู้ชายมาจีบเราคะ
สะกิดแล้วหันไปบอกว่าหน้าแปลกแดกตลอดนะคะ
หน้าแปลกแดกตลอดเยี่ยมเลย
ถึงหน้าแปลกแต่รวยเวอร์
เออกูไม่สวยแต่กูมีตังค์อะไรอย่างเงี้ย
เอ ที เอ็ม ค่ะ เอ ที เอ็ม
เออเออนะฮะ
ไม่สวยแต่รวยมาก
เออแต่รวยมาก
ใช่
จะอุทานคำว่าอะไร
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยเชี่ยด่าตัวเองด้วยสะท้อนโดนหน้าตุ้มตุ้มตุ้มเลย
ทางนี้
เออ
จะผู้ชายจะทำยังไงหรือจะพูดอะไรให้เขามาจีบเรา
อ่าถ้าจะให้หน้าสวยแต่ลีลาปวกสู้หน้าปวกแต่ลีลาสวยดีกว่า
ฮะก็เป็นอย่างนั้นมาฮะสำหรับคำตอบของสาวๆชาวเชียงรายนั่นเองนะฮะที่ทั้งตอบแล้วก็มีทั้งคำอุทานใช่ไหมหลายๆคนก็มีคำอุทานที่แบบว่าแปลกๆแนวๆไม่เหมือนกันนะฮะส่วนมากเขาจะอุทานคำว่า นะฮะ
อะไรนะคะ
นะครับผมนะไปหากันเอาเองใช่ไหมเออนะฮะส่วนมากก็จะอุทานคำนี้กันเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น คนแก่นี่เขาจะใช้เยอะนะ เวลาของหล่นเขาจะบอกว่าหล่นนะครับผม <laughs> นะฮะเออนะครับผมครับผมสำหรับเทปนี้นะฮะเราก็ต้องขอบคุณนะฮะสถานที่ที่เราไปถ่ายทำนั่นเองก็ก็จะเป็นถนนคนม่วนสันโค้งเชียงรายครับ
ฮาร์ดคอร์คาเฟ่ค่ะ
และก็ฟูลมูนปาร์ตี้ที่หาดเชียงรายนั่นเองนะครับ และก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
เชอร์เบตแมกกาซีนค่ะ
ครับ Top Creation ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะคะจาก squareproduction ค่ะ
และเสื้อผ้าสวยๆ ที่เราใส่กันทั้งสองคนครับ กับ b o f a s Streetwear ครับสำหรับเทปนี้นะฮะเราก็ต้องลากันไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่เทปหน้านะฮะ
ค่ะ
ตอนหน้าว่าจะมีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ มาถามสาวๆ ชาวเชียงรายกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนกับรายการโป๊ดโซ๊ะทีวีสวัสดีครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามบุ
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
บัวบัวดังหน่อย
ฮัลโหล
พบกับเพจแรกของเฮานะครับ
โอเค record แล้ว
ผมหน่อย
เลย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 
สวยแล้ว
สวยแล้ว
ผมผมตรงกลางอ่ะ
มาจับแน่หน่อย ไม่เห็นนะ
มาจับมือไหม
เฮ้ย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 
มันเหม่งไง
มีหวีอะ
หวีตั้งลุ่มอ่ะ
วี
หึ
วี
หวีฮิตนี่กะ
มันเมงอ่ะไอ้ทบ
ได้แล้วแค่นี้ผมเขาเพราะเส้นมันบังหน้า
มันเมงอ่ะ
เออเนี่ยเมงเนี่ยแหละ
คอ
เฮ้ย
แค่นั่นบอกเมงนี่หัวกูยังกูเจ้าหนีวัดมานี่ กับคำถามที่ถามเมื่อเดือนที่แล้วว่าวิ่งฉับๆสลับติดตูดคืออะไรนะครับ ไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับเฉลยครับ หมาครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการโป๊ดโซ๊ะทีโอ
ครับ take สาม
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกคุณอยู่กับรายการโป๊ดโซ ขอมาเถอะผม มือผมจะไปที่ผมก็เพิ่งรู้ว่าเชียงรายของเรานี่ มีคนสวยเยอะขนาดนี้ใช่ไหมนะ ก็ ผมไม่บอก ผม เยอะสำหรับผมเนี่ยเขาชอบอุทานคำว่า อุ๊ย หล่นนะครับผมนะฮะก็หน้าก็น่ารักด้วยนะฮะเออนะฮะนะฮะก็เป็นอะไร มีเสียงหัวเราะเสียงนะ
เจอตัวเองในกระจกกลายเป็น
หน้าปลวกหน้าทุเรศทุลังนะครับผมโอ้ โอ้ยยังอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสาวๆชาวเชียงรายนั่นเอง เขาจะพูดว่ายังไงครับผม แต่ยัง วันศาสตราจารย์ในสุดท้ายพุ่นตอนปิดตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของหน้าปลวกนะครับ ตอนนี้เรามี ท่านผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ ความหน้าปลวกจะหาแฟนได้ไหมหรือว่าปลวกนี่คืออะไรอย่างก็ขอเชิญนะครับท่านรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ตัวต่อพ่อทุกสถาบันนะครับสวัสดีครับท่านศาสตราจารย์ครับโอ้ขอเชิญนั่งเลยครับขอเชิญนั่งขอเชิญนั่งครับเออนั่งให้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะฮะก็เราก็จะขอสัมภาษณ์ในเรื่องของท่านมองมองกล้องหน่อยครับผมท่านมาสะกิดหน้าแข้งผมทำไมนะฮะเรื่องของคนหน้าปลวกนะฮะท่านมีความเห็นว่ายังไงครับผม น้องโบจะไปบิดหัวศาสตราจารย์อย่างนั้นนะครับท่านเรียนมาสูงนะครับผมนะฮะ ว่ายังไงครับผม
ไม่รู้นี่
อ๋อไม่รู้นะครับท่านเรียนมาทำไมครับเนี่ยหลายปีรีดักนะฮะและคิ้วนี่คือขอโทษนะครับถ้าผมดึงปัดนี่คือพังเลยใช่ไหมครับ เออขอดูหน่อยนะครับโอ้ เจ็บครับ
โอเคผ่านผ่าน
โอ้ยน้ำตา
โอ้ยต่างกันเลย
หน่อยหน่อยจะไม่จะมาหน่อยจะต่อยให้ไม่ให้ไม่เท่านี้แล้วมาบอยสลัดสะบัดดูอะไรกันทัดลัดอยากจะฟันเล็กน้อยดูเธอสลิดแต่ก็ดูเรียบร้อยเข้ามาใกล้ชิดทำนั้น